เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใย รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยเป็นรายการที่ ทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าผลิตขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางในการนำชีวิต ครอบครัวกำพร้าหลายๆครอบครัวนะครับ มาพาพี่น้องไปทำความรู้จักถึงที่บ้านของเหล่าเด็กๆกำพร้าทุกๆท่าน ทุกๆครอบครัว วันนี้เหมือนเช่นเคยครับผมอายุปิ่นทองนะครับแล้วก็ทีมงาน เอ่อเราเดินทางกันมาที่จังหวัดปัตตานีนะครับพื้นที่นี้เรียกว่าบ้านผงผงนะครับหมู่ที่เจ็ด ตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี มีครอบครัวเด็กกำพร้า ที่อยู่ใน วัยที่กำลัง เป็นวัยรุ่นยังว่าได้นะครับครอบครัวนี้ เป็นครอบครัวที่เราเองต้อง เอ่อให้ความ เรียกว่า เอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยที่บ้านหลังนี้ก็ถ้าดูสภาพแล้วตอนนี้มันเป็นบ้านที่ ผุพังต้องรอวันที่จะ พังลงไปได้ในวันหนึ่ง ที่ แต่บ้านของ เอ่อครอบครัวนี้จะ สามารถให้ เป็นที่พักอาศัยของ เอ่อลูกๆแล้วก็ คุณแม่ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง ไปพบกับครอบครัวเปาะจิ ครอบครัวนี้พร้อมกับ ผมและทีมงานเลยครับเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เรา มีโอกาสได้เดินทางมาที่บ้านผงผง นะครับ หมู่เจ็ดตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งด้านในเนี่ยไปอีกไม่ไกลนะครับไม่ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลก็จะถึงน้ำตกผงผงอยู่ด้านใน วันนี้เราได้ข้อมูล บ้านเด็กกำพร้า ครอบครัวเปาะจินะครับซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับมัสยิด หลังหลังแรกของของของซอยน้ำตกผงผงเนี่ยบ้านผงผงนี่แหละ
มัสยิดกำเมียง
นะครับ
ตรงไหนไม่ใช่ไหม
มัสยิดกำเมียง
มัสยิดกำเมียง
ค่ะ
ครับ ก็มาพบกับครอบครัวเปาะจินะครับเรามาพูดคุยกันเลยนะครับวันนี้ ครอบครัวเปาะจิเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย แอซอ ซีตีแอซอ เธอมีลูกทั้งหมด
สี่คน
สี่คน คนเล็กนะครับก็คือน้อง ตอริ นะเปาะจิเป็นลูกคนเล็กอายุตอนนี้
สิบสามปี
สิบสามสิบประมาณสิบสอง
สิบสี่นะ
สิบสิบสี่นะ
ห้าสาม
ห้าสามก็ประมาณ
ห้าสามห้าสามสิบ
สิบสองสิบสอง
สิบสองปีสิบสอง
สิบสองปี
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง
ครับ
เออเกิดห้าหนึ่ง ต้องดู ห้าหนึ่ง
ปีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
สิบสี่ปี
ครับปีห้าหนึ่ง ก็เป็น เด็กกำพร้าที่อยู่ใน วัยที่กำลัง กำลังจะ วัยรุ่นนะครับ แม่เอ่อคุณแอซอ ปกติที่นี่เขาเรียกว่าไงนะ
กีนะ
กีนะ ครับเดี๋ยวเราจะเรียก ซิตีแอซอว่ากีนะแล้วกันนะครับ สามีของคุณกีนะเนี่ย ซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องตอริเนี่ย เสียไปนานยังครับ
Mati lama dah.
เสียเสียเสียเป็น ประมาณ
Mati lama dah.
ก็
นานแล้ว
นานแล้วนะ
ค่ะ
ตอนตอนนั้นตอริ
Tori.
อายุได้กี่ขวบตอนนั้น เดินยังเดินยัง
Jalan boleh tak pergi.
Ah, tak lagi baru diri gebah.
เพิ่งหัดจะจะหัดเดินนะจะหัดเดินยืน
อ๋อมันก็คือประมาณสักประมาณสักเกือบขวบนึงนะประมาณนั้นนะประมาณสักขวบหนึ่ง
อ่านั่ง ค่ะ
ประมาณสักหนึ่งหนึ่งขวบ กายก็ไม่รู้จักพ่อกันเลยสิ ไม่เคยเห็นนะไม่เคยแต่ว่าเคยเห็นแล้วแต่ว่าจำไม่ได้
ไม่จำไม่ได้จำไม่ได้
เพราะว่าเล็กเกินนะ แล้วตอนนี้น้องเอ่อคุณกีนะเนี่ย มีอาชีพอะไรครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตอริเขาเนี่ย ทำ อะไรทำอะไร
Tanya kerja gapo pego fok ning.
Hmm, kerja gapo dok kerja baik ni eh?
รับจ้าง
Rancang. Lepas tu belah pinang.
รับจ้างนะ
รับจ้างทั่วไปนั่นแหละ
อืม แล้วก็ ลูกอีกสองอีกสามคน ทำงานกันบ้างยัง พี่
แต่งงานแต่งงานคนหนึ่งแล้ว
Yang.
ๆอืม
คนโตผู้หญิงแต่งแล้ว
อืม
แล้วก็มีอีกสองคนนั้นทำงานอยู่
อืมก็คือตอนนี้ก็ อยู่บ้านนี้กันหมดเลยป่ะหรือว่าอยู่เฉพาะสองคนนี้
ค่ะ Dia ada sini lah. Kau nak buding dari sini lah.
Berapa orang?
Ha, ada laka.
อ่ามี ผู้หญิงคนเดียวที่มาอยู่บ้านนี้
อ๋อไม่อยู่
ค่ะ
อ๋อนอกนั้นอยู่นี่
เขามีครอบครัวแล้ว
อ๋อมีครอบครัวแล้วนะ
เขามีครอบครัว
ก็เท่ากับบ้านนี้ก็อยู่กันทั้งหมด เอ่อ
ห้า
สี่สี่ครอบสี่คน
สี่คน สี่คน
ลำบากไหมอ่ะ
Susah rak tanya.
Susah.
ฮะดูบ้านดูสภาพบ้านแล้วเนี่ย โอกาสที่จะซ่อมแซมเองเนี่ยยากแล้วนะ
ค่ะ
นะเพราะว่า แต่ว่าไม้ยังดีอยู่นะเพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างมันทรุดโทรมไปเช่น เอ่อไม้ผือแปรอะไรพวกเนี้ยนะ
รั่วรั่ว
หลังคารั่วบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ว่า เอ่อ
บอกว่าเขาเรียกไปศาล
มันมันทรุดลงไปเพราะว่า
อะไร
ไอ้ตัว
มีมีหัวหน้า เจ้าของ
มันมีบางส่วนอะที่สื่อแต่ว่าไม้ยังดีไม้แข็งแรงดี
บริษัทที่
แล้วลูกๆที่ทำงานเนี่ย แต่งงานไปเนี่ยเขาส่งมาให้เราบ้างไหม
เดี๋ยวกินduit lagi tak?
Kira.
ฝากมา
อ๋อเขาฝากมาเขาทำงานที่ไหนกันนะ
Kerja mana mak ni?
Di gapo?
บุกขึ้น
Korek
Depa.
Palah.
อ๋อเขาทำงานที่ปาลัดที่มายอง
ปาลัดนู่นเนี่ย
อ่าค่ะ
ปัตตานีนะ อ๋อ ทั้งหมดเลยทำที่นู่นกันหมด
คนเดียว
คนเดียว
ช่วยเขา
ผู้หญิงผู้หญิงที่มีครอบครัวนะ
อ๋อครับครับครับแล้ว
บางครั้ง
ก็พออยู่ได้
โอเคแล้วนะจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็น้องตตอริเรียนที่ไหนลูก
อ๋อป
จบปห้าแล้วก็หยุดไม่ไปเรียนแล้ว
ปห้า
อ่า
ก็เท่ากับตอนนี้น้องตอริไม่ได้เรียนแล้ว
ค่ะ
อืมก็ ทำอะไรตอนนี้
ช่วงเช้าก็ไอ้นั้นอะไรอะรับจ้างเขาขนขี้ยางให้เขา
เออก็คือทำอะไรไปนะตามเพราะเราไม่ได้ไม่ได้ไปโรงเรียนอืม
อ่า ค่ะให้เขาให้ให้ได้ตังค์กินครอบครัว
ก็คงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้สึกถึงความลำบากหรอกเดี๋ยวเราโตไปอะนะเราไม่ได้เรียนไม่ได้มีความการทำงานการอะไรเนี่ย
อ่า duk tu ngaji duk saya duk ngaji.
มัน มันจะลำบาก ตอนนี้เราก็ลำบากอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราไม่เรียนสื่อเนี่ยมันจะลำบากกว่านี้อีก
เห็นมีชุดชุดขาวอยู่
อ๋อที่
วันดีเขาเรียน
Ya wati
ตอน
อยู่เขาเรียน
kamu tak ada.
ตอนยายเสีย
ฮาฟิซที่มูที่มายิด
อ๋อแกหยุดตอนยายเสีย
อ่าถึงพอดียายเสียแกก็กลับมาบ้านก็ไม่ได้ไปเลยอ่าตั้งแต่ยายเสีย
อ๋อ แล้วครูก็ไม่มาตามเลยเหรอ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน
ยายเสียนานยัง
ในในเดือนบวช
มหน้า
โอ
อ๋อตั้งแต่รอมฎอน
้
อ่าในเดือนรอมฎอน
อันนี้มันมันอีดใหญ่ไปแล้วนะเลยอีดใหญ่ไปแล้วนะ
ค่ะ
มุฮัรรอมไปแล้วนะ
ก็ก็ก็พยายามกลับไปเรียนนะให้ไว
สี่เดือนห้าเดือน
เดี๋ยวเราหยุดนานไปแล้วมันจะล้ามันจะ
ค่ะ
ทำให้เราแบบไม่อยากไปนะ
ก็เรียนเรียนฮาฟิสที่ไหนอะสุเหร่าไหนเรียนฮาฟิสใช่ไหม
อ๋อเนาะ
ท่องจำกุรอาน
เนาะอ่ะ
อ่าเดียวฟิต
กี่ยุสแล้วเนี่ยกี่ยุสแล้ว
Dia free lah.
Dia duk ngaji hafiz tu.
ต้องจำเบอร์อ่าน
ที่นาประดู
อ่ะ เมื่อกี้คุณคุณลุงก็ถามว่าท่องได้กี่ยูสแล้วลูก
Oh, boleh baju lah.
อ่ะ
Pat.
ตอนแรกๆเขาให้เรียน
Ingat baju lah.
ส่วนมากถ้า เรียนฮาฟิซเขาจะเรียนให้หมดก่อน
Dah ingat lagi. <laughs> ยังไม่ได้เลย
เขา
อ๋อตัวรู้ตัวนั่นเดี๋ยว
ยังไม่จำอีก
อ๋อเข้าใจละ
เพิ่งเข้าใหม่
โอเคครับเพิ่งเพิ่งพื้นฐานเดิมเนี่ยพื้นฐานแรก
ค่ะ
เพิ่งถาม
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบี คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่ โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ก็ กลับไปเรียนให้ไวนะเพราะว่าคุณยายเสียไปนานแล้ว เราหยุดนานเดี๋ยวเราจะล้าเราไม่อยากไป เพราะเราวัยรุ่นนะนะ
ค่ะ
กลับมาบ้านก็เจอเพื่อนเจออะไรเพื่อนไม่ไปเราก็เลยไปกับเพื่อนใช่ปะ
คือมีงานจิกเลย
นะ
แกไม่รู้เว้ย
วันนี้มูลที่ศรัทธาชนเนี่ยมาก็โดยแบดีเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเราพาเรามาที่นี่ บ้านผงผงมาเยี่ยมเมื่อสักครู่นี้เราไปเยี่ยมมาก่อนแล้วบ้านหลังหนึ่ง นะครับวันนี้เราก็มาบ้านของ กินะ นะเป็นหลังที่สอง เอ่อ เท่าที่เรามาพบกันเนี่ยผมก็อยากจะฝากให้ น้องตอรินะครับได้กลับไป เรียนให้ไวที่สุดนะถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าผมเองก็ต้องฝากทางกีนะนี่แหละซึ่งเป็นแม่นะ
ค่ะ
เอ่อยังไงก็ให้น้องตอริกลับไปเรียนให้ไว เพราะว่าถ้ายิ่งอยู่ ล้าไปนานๆมันจะทำให้เราไม่อยากไปเรียน นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยของวัยขนาดนี้ต้องเรียน จะเรียนปอนเนาะจะเรียน สายสามัญจะเรียน ฮาฟิซกุรอานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เรียน อย่าปล่อยให้ว่างนะ นะตอนนี้นะ เข้าใจที่ลุงพูดปะ ได้นะเออ กลับไปเรียนให้ไวนะ ก็วันนี้มูลที่ศรัทธาชนเนี่ย ก็ อยากจะเป็นกำลังใจนะมาเยี่ยมกันเนี่ยเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ น้องตอริซึ่งเป็นลูกกำพร้ากีนะซึ่งเป็นหญิงม่ายนะมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ก็ ยังไงก็ ต่อสู้กับชีวิต ไปด้วยกับโลกดุนยาเนี่ยมันมีบททดสอบทั้งหมดแหละ ลำบากเราก็ต้อง ถึงเราจะลำบากแต่เราก็อย่าลืมพระองค์นะอย่าลืมอัลลอฮ์สุขสบายเหมือนคนที่ก็มีคนที่ก็มีอื่น เขาก็ต้องไม่ลืมพระองค์เหมือนกัน นะ ฝากอันนี้มูลที่ฝาก มาเยี่ยมแล้วก็ให้ความห่วงใยกันนะครับพี่น้องทางบ้านก็ฝากสลามมาถึงกีนะถึงน้องตอริทุกคนเลย นะ แล้วมีอะไรที่จะมูลที่จะช่วยเหลือได้ก็อินชาอัลลอฮ์นะ สามารถติดต่อทางผ่านมูลที่ทาง แบบดีนี้นะครับ มาได้แล้วถ้าพี่น้องท่านใดนะครับต้องการที่จะ สนับสนุนนะ ในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้นะครับ ก็คงต้องคุยกันเยอะแหละบ้านหลังนี้เพราะว่ามันมันเป็นหลังใหญ่นะ
ครับ
อืมก็แล้วก็
สุดโทรม
ในเรื่องทุนการศึกษาน้องตอริซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ย ประมาณสัก อาทิตย์หน้าเนี่ยอย่างช้าเนี่ยน้องตอริจะกลับไปเรียนเหมือนเดิมละ
ครับ
นะเพราะว่า
สัญญานะครับ
Nak
ว่าจะไปเรียน
ngaji dia nak sara ngaji.
นะเนี่ย ประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยน้องตอริจะไปเรียนละ
ครับ
พี่น้องท่านใดต้องการที่จะช่วยเหลือในเรื่องการศึกษาทุนการศึกษาก็สามารถบริจาคผ่านมาได้ที่มูลนิธิศรัทธาชน
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
Tinggal sara nah.
ครับ
ตามที่อยู่ด้านล่างและ
ครับ
และเลขบัญชี
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าน้องไปเรียนเดี๋ยวจะมีพี่น้องแหละนะช่วยสนับสนุนกัน
Ah, masalah.
นะครับแต่ถ้าไม่เรียน มันก็ไม่มีใครสนับสนุน
ใช่
นะครับเพราะเขาอยากให้
Hmm, dengan yang ngaji.
เราได้เรียนได้การ ศึกษา
Dia orang sara.
แล้วก็สามารถจะดูแลตัวเองได้เมื่อเมื่อโตขึ้น
Ngaji ada sara.
นะครับเพราะถ้าไม่มีการศึกษาแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้จะไปทางไหนเลยตรงๆนะครับไม่มีทางออกเลย นะต้องขอให้เราไปเรียนตั้งใจ นะครับ เผลอๆเราได้ไปต่างประเทศด้วยถ้าเราตั้งใจเรียนดีๆ
อืม อืม
นะครับไปเรียนต่างประเทศด้วย นะ โอเคอดทนสักหน่อยในการศึกษานะครับ
ก่อนหน้านี้อาจจะเสียใจแต่ที่คุณยาย
ใช่ใช่นะตั้งใจตั้งใจ
ถึงอายะนะ
เห็นชุดแล้วเนี่ยเห็นชุดโต๊บแล้วเนี่ย
Insyaallah.
ใช่
ชุดขาวดีซะด้วยสินะตั้งใจนะครับโอเคครับ
เรียนตั้งใจ
เออเดี๋ยวถามเขารายได้ยังไงคุยกันแล้วใช่ไหม
ครับคณะก็รายได้ส่วนใหญ่ก็มารับจ้างทั่วไป
อ๋อครับ
รายได้ไม่แน่นอนบอกเป็นรายได้ไม่แน่นอนเพราะว่าแล้วก็มีลูกส่งมาบ้าง
เออ โอเค
ให้ก็พออยู่ได้
ครับครับ
ครับ ก็เพียงแต่ว่า เอ่อก็ก็ก็ต้องขนขวายกันต่อไปนะเรื่องอาชีพอะไรเนี่ย
ใช่ ครับ
เพราะว่ากันนะ กีน่าเนี่ยก็อายุเท่าไหร่ตอนนี้
Umur nak.
คงจะไปทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้ชื่อ
จำไม่ได้อายุ
น่าจะซ่อมแซมบ้านให้ด้วยเดี๋ยวดูเรื่องซ่อมแซมบ้าน
อืม อินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องเดี๋ยวก็ดูพิจารณาไปนะครับว่าบ้านหลังนี้ เราครอบครัวเนี้ยเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
Lima puluh lima.
ครับ
ห้าสิบห้า
ครับตอนนี้ห้าสิบห้านะครับ อ๋อ
ชายจำ
ครับ ตอนนี้กีน่าอายุห้าสิบห้า ยัง ไม่แก่เท่าไหร่
อืม
นะ ยังยังไม่สูงอายุยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้หกร้อย <laughs> นะกีน่าบอกแหมจริงๆแล้วอยากจะได้หกร้อยไวๆ นะ
ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ก็ฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจกันวันนี้มูลที่ศรัทธาชนนะมาเยี่ยมก็ นะเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้มีข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องเราฝากมา แล้วก็มีน้ำปลาน้ำมันน้ำหวาน นมน้ำตาลพวกนี้นะครับมาใช้ในครัวเรือน เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีปัจจัยเป็นเงินมาให้อีกเป็น พี่น้องอยากจะมาเองบอกว่าจะมาเยี่ยมกีนะแล้วก็ตอริเนี่ย เราแจ้งข่าวไปว่าเออวันนี้ทางทีมงานจะมาเยี่ยมบ้านเนี้ยพี่น้องเราหลายๆคนเลยอยู่กรุงเทพไม่อยากจะมา อยากจะมาเอง แต่บางคนติดภารกิจแล้วอย่างรถเราก็จุได้แค่ สี่ห้าคนเอง
ใช่ครับ
มาไม่หมด
เขามากัน
ก็เลยฝากฝากของมาฝากเงินมานะ
เยอะมากอืม
ฝากกำลังใจมาฝากสลามมาด้วย
ครับแล้วฝากเงินมาส่วนหนึ่งด้วย
นะ ครับนะ ก็พี่น้องครับถ้าท่านใดนะอย่างที่บอกสนใจที่จะ สนับสนุน
ครับ
เด็กๆกำพร้าให้ได้เรียน แล้วก็กิจกรรมต่างๆของ เด็กกำพร้าโดยมูลนิธิศรัทธาชนเนี่ยก็บริจาคมาได้นะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็หมายเลขบัญชีอยู่ด้านล่างนี้ยินดีนะครับมูลนิธิศรัทธาชนยินดีเป็นสื่อกลาง นำ
ใครบังเขาชอบไหม
นำปัจจัย
เดี๋ยวสายดูให้
มาให้ อ่ะหมดตีเข้ามา
Terima kasih.
ฉันได้รักจากทุกๆคน
อ่ะส่งส่งส่งก่อน ส่งส่งฮะส่งเงิน
คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์
อ่ามาให้บางนู่นมา
โอเค
พระองค์ทรงกำหนดไว
ไม่เป็นบางไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็น
เก็บมีพี่น้องฝากสกาดนะ
อันนี้ก็เยอะนะ
Ha, tengok tunjuk zakat.
ให้เพิ่มเติมนะครับ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไม่ต้อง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  นะครับ
Terima kasih.
ใช้อย่าง นะ
Terima kasih.
สัญญาแล้วนะ ว่าจะไปเรียน
Ha, dia mau duit dah ni. Dengar tak?
ไปเรียนนะ
Nyanyi lah ngaji.
ถ้าถ้าคราวหน้ามายังไม่เรียนอีก จะไม่ไม่พิจารณาอะไรละ
Ha.
นะต้องเรียนนะสำคัญนะ
Ni ya duit siap dah ni, suruh ngaji.
นะเดี๋ยวอัลเลาะห์จะให้คือทุกทุกทุกอย่างเนี่ยอัลเลาะห์ให้เรา
ถือไว้
ที่มาวันนี้เหมือนกันถ้าอัลเลาะห์ไม่ให้เจอกันก็ไม่เจอนี่อัลเลาะห์ให้เจอ
อย่าไปกิน ฮะ
นะงั้นเราต้องทำตามคำต่างๆคือเราไปเรียนเรื่องโดยเฉพาะศาสนาเนี่ย นะครับ แล้วก็ถ้าอยากเรียนเสร็จเนี่ยเรียนเก่งเนี่ยเขาส่งไปกรุงเทพเลยส่งไปอ่านกุรอานส่งไปอะไรนะ นะพยายามนะ สักห้ายุส โอเคได้เลยห้ายุสเอา แค่ห้ายุสก่อน
Ni dia mari pula ni, dia mari pula. Ada kita janji dengan dia, dia mari pula ni, mari tengok kita ngaji semula.
นะ ตั้งใจตั้งใจ
Nah.
เอ่อก่อนจะ ลากันไปในวันนี้นะ ฝาก กีนะด้วยนะแล้วก็ฝากแบดี ฝากกะ
เยอะ
กะปะ
อ่า
นะ ยังไงก็ ช่วยผลักดันให้น้องตอริได้กลับไปเรียนไวๆ
อืม
นะ แล้วก็กันนะมีอะไรที่จะให้มูลที่ช่วยเหลือก็บอกผ่านสองท่านนี้ได้นะ
ใช่บอกบอกผ่านได้เลย
ก็วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับ จาก บ้านผงผงหมู่ที่เจ็ด ตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ครับ
คงต้องจากลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมอายุปิ่นทองดำเนินรายการแล้วก็มีคุณมนตรีสมานวนิช คุณเตาฟิกวีรเสถียร คุณมูฮัมหมัดซอบรี แล้วก็ แบดดีกะปะ กีนะน้องตอริจากลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Terima kasih.
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย